นักมวยสากลไทยพลาดท่าพ่ายให้กับเจ้าภาพกัมพูชาปัจจัยที่แพ้ไม่ใช่แค่ฝีมือ สำหรับมหกรรมซีเกม 2023 ครั้งที่ 32 จัดขึ้นที่พนมเปญประเทศกัมพูชาเหล่านักกีฬาจากทั้ง 11 ชาติเดินหน้าตามล่าเหรียญทองกันอย่างต่อเนื่องแต่จนถึงตอนนี้เจ้าภาพเขมรก็ยังมีประเด็นให้แฟนๆกีฬาทั่วอาเซียนวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องล่าสุดเป็นคิวของมวยสากลสมัครเล่นซีเกม 2023 ที่มีแข่งขันระหว่างราชาป๊อปอับดุลลากับกิตติพัฒน์พฤกษเสนาในรอบรองชนะเลิศรุ่น 92 กิโลกรัม โดยมีรายงานว่ามวยสากลก็เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ เจ้าภาพกัมพูชาใช้นักกีฬาโอนสัญชาติจากอุซเบกิสถานมาเป็นจำนวนมาก ทำให้ในคู่ดังกล่าวชนะทีมชาติไทยไปแบบเอกฉันท์ 50-45 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไป และเป็นที่ทราบกันดีว่ากัมพูชาใช้นักกีฬาโอนสัญชาติมาเป็นจำนวนมากเพื่อหวังคว้าเหรียญทองซีเกม 2023 เช่นบาสเกตบอลชายและหญิง เทเบิลเทนนิส สนุกเกอร์หรือไตรกีฬา อีกทั้งยังมีนักกีฬาโอนสัญชาติออกมาแฉกัมพูชาอีกว่าโดนโกงค่าตัว ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นในการแข่งขันประเภทชายที่เจ้าภาพกัมพูชาส่งโซกาไมเคิลโชมอน โซคาไมเคิลชาอุมอนจบในอันดับ2ของรายการนี้โดยแพ้ให้กับเวียดนามไป 4 วินาที